สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ แล้วก็เพจ tasoundrevo นะครับ อ่า มีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งที่เขาพูดถึงเนาะเกี่ยวกับพวกการเปิดแอร์นะครับ อ่า การเปิดแอร์เนี่ย หลายคนบอกว่าเปิดแล้ว เปิดระหว่างที่ เราจะเพิ่มอุณหภูมิหรือลดอุณหภูมิในระหว่างที่เครื่องยนต์นั้นทำงานอยู่หรือไม่ ก็เอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบง่ายๆนะครับ ก็คือ เราสามารถลดอุณหภูมิได้ ถ้าเกิดกรณีที่เราหนาวขับไปอย่างเงี้ยลดลดอุณหภูมิ หมายความว่าตัวนี้คืออุณหภูมินะครับ ความเย็นนะ ตัวนี้คือความเย็น อันนี้คือความแรงของพัดลมนะครับ แล้วเปิดเบาก็ได้ เปิดเบาถามว่ารถทำงานเหมือนเดิมไหม เท่าเดิมครับ เนี่ยเปิดแค่แก๊กเดียวก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย แก๊กเดียวก็ได้ แต่ถ้าเราเร่งรอบ อ่า บางคนเร่ง เร่งรอบอยู่แล้วแบบเราไม่ได้ตั้งอุณหภูมิไว้ ถามว่า ปรับได้ไหม ก็ได้ครับ ได้เหมือนกันนะ กรณีที่รอบไม่สูงมาก อย่างเช่นประมาณ สองพัน สองพันห้า ประมาณนี้ไม่เกิน ไม่ควรเกิน สามพัน นะครับ แต่ส่วนใหญ่รถรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ถึงละ นะครับ รถรุ่นใหม่ๆที่ว่ามีอัตราทดที่ต่ำลงก็ไม่ถึงนะครับ อ่า ส่วนใหญ่ผมก็จะเปิดประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนเปิดแก๊กเดียวด้วยซ้ำนี่แก๊กเดียว พัดลมสองแก๊ก เนี่ยพัดลมสองเบอร์ก็คือเบอร์ เบอร์สอง นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่า อันนี้คือทดลองให้ดูเฉยๆนะ แต่ว่าแล้วแต่ใครจะเอาไปปฏิบัติตามนะครับ ถามว่าปิถามว่ามันปรับได้ไหมมันก็ปรับได้ มันไม่เสียหายหรอกครับ ไม่เสียหาย แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเล่นแบบเล่นรอบอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะปิดไอ้ปุ่ม อ่า อุณหภูมิไอ้อะไรนะปุ่มปรับความเย็น นะครับ ความเย็นนอกจะเอาเย็นขนาดไหน นะครับ ก็ถ้ามุมรถ คันไหนที่มีปุ่ม เอ ซี ก็จะต้องปิด เอ ซี ก่อน เพื่อไม่ให้คอมมันทำงาน เพราะว่าเวลา เล่นรอบสูงนี่เขาบอกว่าโอกาสที่คอมมันจะน็อกมันมีได้ อันนี้คือคือตามความเข้าใจของผมนะ นะครับ ถ้าเราเล่นสูงๆรอบสูงๆมากๆเข้า โอกาสที่คอมมันจะน็อกมันมีได้ เขาก็เลยพากันปิดแอร์แล้วก็วิ่ง แต่ถามว่าปิดพัดลมมันมีส่วนไหม มันไม่ได้มีส่วนนะครับ พัดลมก็คือใช้แค่อ่า blower หรือมอเตอร์พัดลม หรือเขาเรียกว่า blower นั่นแหละ นะครับ พัดลม หมุนเฉยๆ แต่ถ้าเป็นอุณหภูมิเนี่ย อุณหภูมิตัวเนี้ย จะอยู่ที่ตัวคอม นะครับ คุมที่ตัวคอมเป็นหลัก หลายคนชอบเข้าใจอะไรผิดๆเยอะ นะครับ คุณไม่เชื่อคุณลองเปิดแต่พัดลมทิ้งๆไว้ดูสิ เปิดพัดลมทิ้งไว้ส่วนใหญ่พัดลมก็จะใช้แค่ไฟแบต แค่นั้นเองนะครับ ยิ่งไฟ ยิ่งแบตไฟในแบตเยอะมันยิ่งดี นะครับ เพราะว่าผมเองผมทดลองมา หลายอย่างแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งทดลอง ผมทดลองมา โอ้โห หลาย หลายหมื่นโลเหมือนกันนะครับ แต่อีกสักพักหนึ่งผมก็ คงจะต้องได้ไป maintenance ในพวกช่วงล่างแล้วนะครับ ก็รออีกสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเออจะได้ดูพวกเหล็กพวงมาลงพวงมาลัย ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เราจะต้องเดินทางไกลแล้วรถมันต้องใช้ระยะค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นไปได้ก็ maintenance ก่อนก็ดี นะครับ เนี่ย ถามว่าอ่ะระหว่างที่ อ่ะอันนี้เพิ่มแอร์ได้เลยไหมนี่อันนี้คือไม่ได้ยกคันเร่งนะครับ เพิ่มได้ไหมเพิ่มได้ครับแอร์เท่าเดิมแต่แค่ความเย็นมันจะมันจะเย็นขึ้นคอมไม่ได้ทำงานหนักนะครับคอมก็ทำงานตามปกติ ไม่ปิดเปิดไปเถอะ บางคนเปิดอุณหภูมิขนาดเนี้ยเปิดได้ไหมได้กรณีที่คุณร้อน แต่ผมว่านะถ้าคนรักษารถดีๆแอร์แอร์ดีๆมันก็ เย็นได้นะครับ เปลี่ยนกรองบ่อยๆ นะเมื่อวานผมเพิ่ง เอา ตัว ปั๊มลมเป่า เป่าตู้แอร์ ผมมองหาผมมองหาเอ้แล้วทุกวันนี้ผมเป่าอะไรอยู่ แล้วก็ดันขึ้นข้างบนดันดันดันสุดท้ายมาไม่เจอตู้แอร์ตู้แอร์มันอยู่ข้างใน นะครับเป่าฝุ่นของตู้แอร์ออกนะ ยังไม่ได้ไปล้างแอร์เลยผมสองสองปีแล้วมั้งยังไม่ได้ล้างแอร์ นะครับ ส่วนใหญ่ก็กรองจากฝุ่นจากข้างบน นะครับกรองฝุ่นจากข้างบนคือมันดูด ผมไม่รู้ว่าพัดลมนี้มันดูดหรือมันอะไรมันเป่าขึ้นหรือเป่าลงมันน่าจะดูดลงอ่ะ นะครับอันนี้คือตามทฤษฎีที่ผมเข้าใจนะ เออดึงพัดลมลงแล้วก็ลงข้างล่างอย่างเงี้ย นะครับ ลงข้างล่างแต่ก่อนผมก็ไม่รู้เนาะเออเป่าอะไรยังไงปรากฏว่าเราเป่าไล่ไล่ไล่ดูแล้วเวลาเราเป่าพวก อ่าแอร์เนี่ยควรเป่า ดันลงข้างล่างนะ เป่าดันลงข้างล่างให้มัน อันนี้เลยเป่าจนกว่ามันจะหายแต่ถามว่ามันก็เหมือนเป็นการอัดฝุ่นนั่นแหละ แต่รถผมเวลาไปล้างแอร์ทีไรตู้สะอาดทุกทีเพราะว่ารถผมเปลี่ยนกรองแอร์บ่อยไง นะครับกรองแอร์เนี่ยก็ เอาง่ายๆก็แล้วแต่นะบางคนก็ห้าพันก็เปลี่ยนแต่ส่วนใหญ่ผมประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งผมก็เป่าแล้วกรองแอร์ ขั้นต่ำเลยนะอาทิตย์หนึ่งเป่าแล้ว ไม่ไม่ควรเกินเกินนี้ ก็ใช้ไอตัวปั๊มลมนะครับปากปากเล็ก ปากเล็กจะดีกว่าพวก blower blower มัน อ่าค่อนข้างที่จะใหญ่ ใหญ่พอสมควรเวลาเป่ามันก็ ลมมันก็ ไม่ไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับ ลมมันจะบานแล้วมันจะทำให้แบบเราต้องกดลงเพื่อที่จะ ให้ลมนั้นมันอยู่ใน บล็อกที่เราต้องการนะครับ ซึ่ง ถ้าเรา เอ่อไม่ค่อยทำความสะอาดพวกภายในรถยนต์น่ะบอกเลยนะครับแอร์ตันง่าย มากๆเลยแหละแอร์ตันง่ายมากๆนะครับอันไหนพอทำความสะอาดได้ก็ทำความสะอาดไป อย่าไป ขี้เกียจนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะเพราะว่าบางครั้งการที่เรา ขี้เกียจทำความสะอาดภายในเนี่ยมันก็มีผลต่อหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเอ่อภายในห้องโดยสาร นะครับซึ่งเวลาเราขับรถเราก็จะดูดเอาแต่ฝุ่นเข้า อย่างนี้เป็นต้นนะครับถามว่าพวกของดับกลิ่นภายในรถเนี่ยเอามาใช้ได้ไหม ก็ได้หมดแหละครับแต่อยู่ที่ว่าเรา เราจะเลือกซื้อแบบไหน นะครับเอาแบบที่มันไม่มีแอลกอฮอล์ สะหรือที่เป็นแอลกอฮอล์เป็นสารระเหยอ่ะ มันก็ดูยากอีกแหละเดี๋ยวนี้มันก็อย่างว่าครับพวกเกรดพวกอะไรพวกนี้นะ ดูยากครับเราเรากว่าเราจะซื้อได้เราก็ถ้ามัวแต่อ่านฉลากก็ไม่ได้ซื้อกันพอดีแต่ถ้าอ่านหน่อยก็ดีครับเพราะว่าพวกนี้มันมีส่วนทำให้แบบเอ่อแอร์เย็นไม่เย็นมันอยู่ที่ตัวนี้ด้วยนะครับหลักๆนะ แอร์เย็นไม่เย็นก็อยู่ที่ตรงนี้ด้วย เพราะว่ายิ่งสารระเหยเข้าไประเหยมากๆเข้า นะครับ แล้วเวลาเรา เอ่อ ก่อนจะดับเครื่องอ่ะผมแนะนำเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหรืออากาศอะไรก็ตามไล่ไล่แอร์ไล่ไล่ลมแอร์ออกก่อนก็ดีนะครับก่อนที่เราจะจอดรถ นะเวลาเราจะไปพักยาวๆพักอยู่บ้านยาวๆอย่างเงี้ย แนะนำให้ไล่ไล่พัดลมแอร์ก่อน บางคนไม่ไล่มาถึงปิดเลยก็มี นะอย่างรถแม่บ้านผมเป็นต้นแต่ถามว่ามันพังไหมมันไม่ได้พังหรอกครับแต่ว่ามันช่วยในการไล่ความชื้นในระบบกรณีที่เราจะจอดรถ มันก็มีส่วนทำให้ยืดอายุการใช้งานของตู้แอร์ นะครับยืดอายุการใช้งานของตู้แอร์มากขึ้น นะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็ลำบากนะครับ ก็น่าจะเป็นสิ้นปีนี้มั้งเดี๋ยวผมจะไปล้างแอร์อยู่ต้องล้างนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะถ้าถอดตู้ล้างก็หนักอยู่ <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับว่าถอดตู้ล้าง ถอดตู้ล้างอย่างน้อยมีสองพันอัพสองสามพันแต่ถ้าเราส่องกล้องมันถามว่ามันก็ดี แต่มันก็จะสะอาดด้านเดียวนะครับ ต้องเป็นอย่างตู้สมัยก่อนนะครับผมจะทำอยู่ช่องเก่านะครับการล้าง ดี ไอ วาย แบบ แอร์ ดี ไอ วาย นะครับล้างแบบนั้นเลย นะ ล้างแอร์ ดี ไอ วาย ก็ดีนะ ผมก็ล้างบ่อย แต่ก่อนไอ้ไอ้รถอะไรวะ เชฟโรเลตที่ใช้บล็อกเดียวกันกับอีซู โหล้างแอร์โคตรง่ายเลยถอดป้าปุ๊บโอ้โห ทำความสะอาดแอร์เอาน้ำยาไอ้ที่ว่าล้างคอยอ่ะคอยร้อนคอยเย็นอ่ะ ยังเอี่ยมเลยกัดแบบสุดยอดตัวนั้นอ่ะ ขวดละห้าสิบบาท แต่ตอนนั้นคือกัดเพียวเลยครับตู้ไม่รั่วนะ ลองมาแล้วตู้ไม่รั่วแต่สิ่งที่รั่วคือหม้อน้ำ หม้อน้ำรั่วเพราะมันนานแล้วไงรถมันนานมากมันตอนที่มาอยู่กับผมน่าจะ น่าจะ ปีที่สิบกว่าแล้ว ผมก็เอามาดูแลมา maintenance ล้างทำความสะอาดข้างในใหม่ เละครับบอกเลยโอ้โหฝุ่นเฟิ่นนี่เยอะไปหมดจนจนกระทั่งว่าผมขับรถด้วยไม่เป็นอ่ะผมไม่ชอบ ผมก็ต้องทำความสะอาดให้มันสะอาด นะครับ ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ยังไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยทำความสะอาดนะเอาง่ายๆต้องทำความสะอาดนิดนึง เพราะว่ามันมีผลหมดเลยนะไอ้พวกแอร์พวกอะไรพวกเนี้ยถ้าฝุ่นมันไปเกาะมากๆอ่ะ มีผลหมดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองแบบอันนี้ดีกว่าใช้รอบสูงถามว่าใช้รอบสูงใช้ได้ไหมในระหว่างที่เราขับขับอยู่หลายๆคนบอกว่าเออบางคนบอกว่าเออลดคันเร่งแล้วก็ค่อย ปรับอุณหภูมิก็ได้หมดครับมันไม่มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นยกคันเร่งหรอกครับ ไม่จำเป็นต้องยกคันเร่งนะ เราอยากเพิ่มอุณหภูมิแอร์ตอนไหนก็ได้ไม่จำเป็นหรอกครับ แต่ ถ้าดีที่สุดก็คือเอาแบบดีที่สุดเลยนะคือตอนจอดรถแล้วปรับอุณหภูมิให้ให้พอเหมาะเลย อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำ นะครับแต่ถ้าระหว่างระหว่างเนี้ยคือแบบฉันหนาวอ่ะ ปรับได้ไหมปรับได้ครับไม่มีปัญหาไม่ไม่พังด้วย นะครับมันก็คือมันการ ปรับอุณหภูมิให้มันพอเหมาะกับที่เราต้องการนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอ่อหนาวแล้วโอ้โหต้องยกคันเร่งเสร็จแล้วค่อยปรับ ก็แล้วแต่คนครับถนัดตรงไหนก็ได้ได้หมดครับคือมันไม่พัง นะครับผมพูดตรงๆนะคือมันไม่พัง นะครับ ก็ทริปนี้นะครับก็บอก เทคนิคนะครับว่าเวลาเราจะปรับแอร์ปรับยังไง ให้มันเหมาะสมนะครับ ถ้าแอร์ไม่เย็นควรทำยังไงผมก็จะบอกวิธีหมดนะครับซึ่งในตรงตรงนี้ผมก็พูดไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านู้น นะครับ หลายๆหลายๆคลิปผมก็ได้อัดแล้วนะเกี่ยวกับพวกแอร์พวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็อัดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ทุกท่านได้ รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีข้อดีไม่มีข้อเสียนะครับมีแต่ข้อดีนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สรุปง่ายๆ ก็คือ ไม่มีปัญหาครับ ปรับได้เลยนะ อันนี้คือสรุปให้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร คอยติดตามชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี ที่ทั้งให้ความรู้บางเรื่องผมก็ลืมลืมนะ ลืมไปบ้างนะครับ ก็ฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ คอมเมนต์เข้ามาผมอ่านแล้วผมก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น ขอบคุณจริงๆครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ